สวัสดีครับมาแล้วครับใครๆก็เข้าครัวและเมนูดีๆพร้อมกันกับผมนะครับวันนี้ เราจะทำไปพร้อมๆกันเลยนะฮะที่ผมเตรียมมาวันนี้คือ Calamari Salad กับ Black Ink Vinaigrette ส่วนผสมตามนี้เลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมอย่างแรกแน่นอนเรามีปลาหมึกนะครับ ผม หั่นให้เขาเป็นเส้นๆนะเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างกันนะฮะเกลือพริกไทยแล้วก็ไปย่างด้วยน้ำมันมะกอกให้เขาแบบขึ้นสีหอมๆนะครับผมมีพาร์เมซานชีสนะครับมีผัก radicchio นะครับแล้วก็ watercress นะครับเป็น watercress สองอันนี้จะเป็นผักสลัดของเรานะครับแล้วก็เจ้านี้ครับมัสตาร์ดครับเป็นดิยงมัสตาร์ดนะฮะเดี๋ยวเราจะมาตี vinaigrette กันพร้อมกับน้ำมันมะกอกนะครับและนี่แหละครับ black ink นะฮะกลัวไม่รู้ว่าเป็นหมึกนะฮะเลยต้องขีดให้มันดูเป็นลายเส้นนิดนึง <laughs> เละๆหน่อยนะครับนี่คือหมึกดีปลาหมึกนะฮะหรือว่า black ink นั่นเองนะครับเจ้านี่คือ bread crumb นะครับเป็นเกล็ดขนมปังที่เราเอาไปคั่วกับกระเทียมแล้วก็เกลือน้ำมันมะกอกนะครับเพิ่มรสชาติเพิ่มรสสัมผัสนะครับให้กับสลัดจานนี้แค่นี้เองคุณผู้ชมเริ่มเลยดีกว่ามา เอาละครับคุณผู้ชมเริ่มกันเลยครับกระทะร้อนๆนะครับกับปลาหมึกของเรานะครับเกลือพริกไทยนะครับแล้วก็ ลงน้ำมันมะกอกไปเลยคุณผู้ชมหรือคุณผู้ชมจะลงคลุกไปในตัวปลาหมึกเลยก็ได้นะฮะ อันนี้ผมจะลงน้ำมันมะกอกค่อนเยอะนิดนึง เนี่ยเยอะแล้วล่ะแค่นั้น หลังจากนั้น ร้อนๆเลยลงไปเลยครับปลาหมึก เกลี่ยให้กระจาย ทั่วๆ โอเคผมขออนุญาตเปิดฮูดนะฮะควันขโมงเลย คุณผู้ชมก็ย่างปลาหมึกนะฮะให้ ขึ้นสีสวยตามที่คุณผู้ชมชอบนะ พอได้สีสวยแล้วไม่ต้องให้มันสุกมากนะเดี๋ยวมันเหนียวเป็นหนังยางคุณผู้ชม พอได้สีสวยคุณผู้ชมก็เอาขึ้นเลย นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำ vinaigrette น้ำสลัดกันต่อ เอาละครับคุณผู้ชมผมย่างหมึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาตีน้ำสลัดกันง่ายมากเหมือนเดิมสไตล์เรา เริ่มจากมัสตาร์ดนะครับมัสตาร์ดก่อน แล้วก็ตีกับ น้ำมันมะกอกครับ ผมลงน้ำมันมะกอกเป็นหัวเชื้อไว้นิดนึงก่อน วันนี้ดูเหมือนว่าผมจะสุ่มเสี่ยงไปนิดนึงนะใช้โบเล็กมาหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับเรา ตีด้วยหน้าตาครับยังไงเดี๋ยวมันก็ออกมาดีเหมือนหน้าตาผมเองคุณผู้ชมนะ ขำอะไร <laughs> ตอนเล่นนะเดี๋ยวจะเกลียดขี้หน้าผมซะแล้ว <laughs> โอเคครับลงไปเรื่อยๆคุณผู้ชม ผมมาสตาร์ทผมเยอะฮะ โอ้ ใช่แล้วผมลืมไอ้นี่ครับคุณผู้ชม <laughs> น้ำส้มสายชู นะพวก vinegar จริงๆมันต้องมี vinegar ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมัน รสมันไม่ขึ้น เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมแก้ในสูตรให้แป๊บหนึ่ง ก้า ลงไปเลย ดูเป็นครีมครีมหน่อยคุณผู้ชม เทพรวดไม่ได้ชิมเลยเปรี้ยวแน่ๆ อุ๊ย อร่อย โอเคเดี๋ยว ผมจะแอบเพิ่มน้ำเชื่อมลงมานิดนึงคุณผู้ชม งงอันนี้อิมพอไว้สดไม่มีในสูตรไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะตัวเองเดี๋ยวเขาแก้ให้ในสูตรนะ เพิ่มความกลมกล่อมเข้มข้นไป ชิมครับ ว้าวนั่นแหละ เกลือ พริกไทย นะครับพริกไทยเยอะๆครับ และแน่นอนครับไฮไลท์ของเราผมบอกแล้วว่ามันคือ Black Ink Risotto Black Ink Risotto Black Ink Vinaigrette ลงมาสิครับ เท่านี้แหละคุณผู้ชม เดี๋ยวดำละ ลงมาครับมาแล้วครับ สีมาแล้วครับ ตีไป เห็นไหม ถ้าคุณผู้ชมอยากให้มันดำมากก็ใส่หมึกเยอะๆนะฮะ แต่ทีเนี้ย เราตีในอุณหภูมิห้องไม่ใช่อุณหภูมิที่มันร้อนดังนั้นไอ้เจ้าหมึกมันจะละลาย ช้ากว่านะครับ ถ้าเอาเทคนิคแบบเร็วๆนิดนึงคุณผู้ชมก็เอาไป ละลายในน้ำอุ่นนิดนึงก็ได้ก่อนที่จะมาเทลงไปในวินิเกรตนะครับแต่ไม่เป็นไรเราเอาแค่อารมณ์เขา เท่านั้นเองนะเดี๋ยวยังมีอยู่เราจะขูดให้หมดฮะ มีเท่าไหร่ขูดไปให้หมด ยังได้อยู่โอ้ยยังมีอยู่เยอะแยะ แพงด้วยเจ้านี้ต้องใช้ให้คุ้มมาลงไปเลย ดำสมใจเลยล่ะ vinaigrette เสร็จแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยว เรามาจัดจานกันดีกว่า มาเลยจัดจาน อ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราจะคลุกเคล้าสลัดแล้วนะครับผมเอาผัก radicchio นะฮะซอยแล้วก็ลงเจ้า watercress นะเด็ดเอา watercress เด็ดหน่อยนะเพราะมันมีก้านมาด้วยคุณผู้ชม เด็ดลง bowl นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเท vinaigrette ที่เราตีไว้เมื่อกี้ลงมาคลุกเคล้าในนี้แล้วค่อยไปเสิร์ฟลงจานมันจะได้ เข้ากันนะครับแบบเสมอๆถ้าเกิดว่าเราไปเทลงจานเนี่ย มัน รสมันไม่ถึงนะครับในการ present อาจจะดูดีแต่ว่าผมชอบแบบนี้มากกว่าคลุกไปเลยพร้อมทานได้เลยนะง่ายดีคุณผู้ชม ใช้วิธีนี้นะถ้าเป็นหนุ่มๆนะคุณทำวิธีนี้คุณคลุกไปให้นะสาวๆชอบ love love เนี่ย นี่ก็คลุกเคล้า ให้มันปนๆกันนะครับมันจะมีสีแดงปนกับสีเขียวสวยๆแล้วเดี๋ยวมันจะมีสีดำของ vinaigrette หมึกดำของเรานะครับเด็ดไปเรื่อยๆพอละชักเยอะเว้ยเฮ้ย พอละเท่านี้แหละ เอาละครับทีนี้ได้เวลามือเลอะ ล้างมือก่อนตัดเล็บด้วยคุณผู้ชม ลง vinaigrette เลยครับ พอ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็คลุกเคล้า โอเค ใช้ปลายมือ โยงๆคลุกเคล้า ผมไม่ลง vinaigrette หมดนะผมเอาอันนี้คลุกเคล้าส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเอาไป ราดทีหลังแต่งจานอีกส่วนหนึ่ง โอเค ชิมดิ กำลังดีเลย โอเคคุณผู้ชมจัดจาน นี่คือจานที่ผมจะใช้ในวันนี้ ฟืดฟืดเขาให้อ่ะ เอาละครับ ผักของเรา คลุกเคล้า เราเหมาลงตรงจานตรงกลางเลย ประมาณนี้ โอเคสวยๆ โอเคผักผมประมาณนี้ พอ ทีนี้คุณผู้ชม หมึกย่างหมึกย่างหมึกย่าง ลงไปเลยครับ รอบๆใช้มือมันถึงจะโดนใจนะ นี่คุณผู้ชมสลัดจานนี้คือผมเป็นคนชอบทานปลาหมึกเป็นทุนนะ ชอบมาก เจอจานนี้ก็ให้กรี๊ดเลยล่ะ ลงให้หมดลงให้หมด จัดเต็มครับหมึกเส้นๆอันนี้ <coughs> ฟินาเล่ น้ำปลาหมึกย่างครับอร่อยมากในตัว อย่าปล่อยเสียคุณผู้ชมเทลงไปด้วยเยี่ยมยอด เหลืออะไรอีก พาร์เมซานชีสนะครับ มีในสูตรด้วย มีพาร์เมซานชีสผมก็ขูดลงไปเลย เพิ่มรสเค็มปลาแรมกลมกล่อม และที่เด็ดอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม เกล็ดขนมปังคั่วคุณผู้ชมเชื่อผม ลองทำติดบ้านไว้อร่อยมากเพิ่มรสสัมผัสกรุบกรอบหอม เคี้ยวเพลินเกินห้ามใจ อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ทำความสะอาดให้เรียบร้อยหน่อย อ๋อ เราจะราดอันนั้นทำไมในเมื่อเรามีวินิเกรตนี่นะฮ่าฮ่า จริงด้วยอันนี้อย่างที่บอกครับ ราดเสริมเติมแต่ง งามตามอัตภาพ ไทยนิดนึง จบครับ ง่ายมากเร็วอร่อยนะครับและ อร่อย <laughs> foodtravel.tv นะครับมี สูตรอาหารนะครับวิธีทำ หลากหลายมากไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับมีน้องๆอีกหลายคนมีพี่ด้วยนะครับที่เข้ามานำเสนอเมนูต่างๆตามสไตล์ของเขาลองทำดูคุณทำได้นะครับเราเจอกันควงตะหลิวกินเที่ยวไทยกับ foodtravel.tv ครับ